มาดูการโต้ของชาวมาเลเซียนะครับที่ตอบกับฝรั่งหลังจากถูกพูดถึงว่าไปที่ เค แอล แล้วรู้สึกว่าการเที่ยวในมาเลเซียเนี่ยมันไม่โอเคเท่าเมืองไทยเลย เรื่องนี้ก็ดูเหมือนว่าความเห็นของชาวมาเลเซียเขาก็ค่อนข้างจะมั่นใจมากๆ ไปในทิศทางเดียวกันเลยทีเดียว หลังจากมีฝรั่งมาตั้งกระทู้ระบายความรู้สึกการเดินทางในมาเลเซียเปรียบเทียบกับไทย ซึ่งชาวมาเลก็ต่างเข้ามายืนยัน โดยพร้อมเพรียงว่าประเทศของพวกเขานี่แทบจะปลอดภัยและก็เป็นมาตรฐานที่สุดแห่งหนึ่งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว โดยเรื่องมันเริ่มมาจากเรื่องเล็กๆเลยก็คือแท็กซี่นี่แหละ ผู้เปิดประเด็นก็เล่าว่าผมเคยไปประเทศไทยนะ และไม่ค่อยจะเป็นปัญหากับผมเลย ก่อนจะเดินทางมาประเทศในแถบนี้ผมทราบดีว่ามักจะถูกพูดถึงว่าไม่ว่าจะไปประเทศไหนก็จะมีเรื่องของแท็กซี่ที่จะไม่ค่อยยอมเปิดมิเตอร์กัน และพยายามจะคิดราคาเกินราคาอยู่เสมอเลย แน่นอนผมเจอทั้งในไทยกับมาเลเซียนั่นแหละขณะเดียวกัน ก็ดูเหมือนว่า พอเจอในมาเลเซียกลับมีปัญหาได้มากกว่า คนไทยพวกเขาอาจจะมีความคุ้นชินกับนักท่องเที่ยวต่างชาติ เมื่อได้รับการปฏิเสธพวกเขาก็ยินยอมทำตามแต่โดยดี แต่มันไม่ใช่สำหรับที่ผมเจอในกัวลาลัมเปอร์ คนขับแท็กซี่จะมีท่าทีที่จะโน้มน้าวให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้เลย โดยที่เขาก็ไม่ปฏิบัติตามคำขอใดๆของผม ยิ่งถ้าอยู่ในสถานการณ์ที่ไม่มีทางเลือกนะ อย่างเช่นขับออกไปนอกเมืองแล้วไม่รู้จะไปต่อยังไง คือยิ่งเหมือนกับว่าเขาจะโน้มน้าวให้เราไม่มีทางเลือกแล้วก็ต้องยอมจ่ายในราคาที่สูงขึ้น หลายครั้งที่เขาพยายามจะโกหกผมว่าไม่มีคันไหนถูกได้กว่านี้อีกแล้วนะ ทั้งๆที่ดูรถที่เรียกผ่านแอปนี่มันก็ถูกกว่า แต่ประเทศไทยกลับไม่ค่อยเป็นปัญหาอะไรขนาดนี้ และผมก็ให้ทิปกับพวกเขาทุกครั้งทุกอย่างก็ไม่มีปัญหา แต่ในมาเลเซียหลายครั้งเลยจะเจอกับแท็กซี่อ้างประมาณว่ามิเตอร์นะไม่เปิดนะวันนี้ มันไม่ทำงานนะในวันนี้ วันนี้ไม่ใช้มิเตอร์หลายครั้งผมเจอแล้วก็เกือบจะมีปัญหา คือถ้าต่อรองกันลงตัวแบบที่เมืองไทยก็คงจะไม่ว่าละมันทำให้การเดินทางทั้งนั้นที่มันควรจะง่าย แต่ก็ต้องพบเจอกับประสบการณ์ที่ยุ่งยากขึ้น เพราะเรื่องของการต่อรอง โดยชาวมาเลเซียก็เข้ามาตอบเกี่ยวกับเรื่องนี้โดยทันทีนะ คนแรกก็บอกว่า ราคาค่าบริการแท็กซี่ในมาเลนะคุณรู้หรือเปล่าว่ามันถูกมากๆเลยนะ มันถูกกว่าประเทศต้นทางของคุณอย่างแน่นอน ทำไมคุณต้องกังวลอะไรขนาดนั้น ในเมื่อพวกเขาคิดราคาสูงกับคุณ แต่สุดท้ายคุณก็เข้าใจ และก็รู้อยู่ดีว่าราคามันก็ถูกกว่าที่คุณเคยจ่ายในประเทศของคุณ ในเรื่องนี้ฉันคิดว่าแท็กซี่ใน เค แอล ไม่ได้ผิดเลย คุณมาในฐานะนักท่องเที่ยวที่สำคัญ มันไม่ได้แพงไปกว่าประเทศของคุณ ทางฝั่งของผู้เปิดประเด็นนะครับ ก็เข้ามาตอบกลับบอกว่ามันจะไม่ใช่ปัญหาอะไรเลย ถ้าพวกเขาไม่พยายามที่จะฝืนที่จะคิดราคาสูงๆขนาดนี้ คือคุณภาพการบริการมีประเทศไทยนะเป็นตัวเปรียบเทียบกับคุณ ประเทศไทยดูเป็นมาตรฐานที่กำหนดไว้อย่างชัดเจนมากกว่าแม้ว่าจะมีคนพยายามทำอย่างนี้อยู่บ้าง แต่เราก็รู้ว่ามันมีทางเลือก ผมคิดว่าประเทศในแถบนี้ไม่น่าจะราคาต่างกันมากมายขนาดนั้น เพราะฉะนั้นมันมีทุกอย่างที่ชัดเจน และมีมาตรฐานที่บ่งบอกว่าประเทศไทยก็ทำได้ดีกว่า แล้วผมจะไปจ่ายในราคาที่มันแพงกว่าประเทศต้นทางของผมทำไม โดยชาวต่างชาติเองนะครับก็ได้ยกลิงก์กระทู้หนึ่งที่ก็พูดถึงแท็กซี่ในปีนังนะเมืองแห่งหนึ่งของมาเลก็ถูกพูดถึงด้วยเช่นกันว่าเป็นการหลอกลวงแท็กซี่ที่เป็นที่สุดในเอเชีย โดยก็ให้ความเห็นทิ้งไว้ควบคู่กับกระทู้นั้นนะก็บอกว่า ดูเหมือนแท็กซี่ประเทศคุณจะเป็นปัญหาแล้วนะเพราะคนอื่นๆก็เจออยู่เหมือนกัน โดยกระทู้นั่นเองนะครับก็มีชาวมาเลเซียก็มีคนพยายามอธิบายว่า ในตอนนั้นนะครับถ้าย้อนไปหลายปีก่อนในมาเลยังไม่ค่อยมีกฎหมายที่จะออกมาควบคุมค่าโดยสารมากนัก แล้วก็มีท่าทีที่จะลังเลมากๆที่จะบังคับใช้มิเตอร์ ก็เลยส่งผลให้ก็ยังมีปัญหาเหล่านี้เกิดขึ้นกับต่างชาติที่เข้ามาได้อยู่ โดยทางฝั่งของต่างชาตินะครับก็พูดทิ้งท้ายไว้อีกว่า จากประโยคที่ผมยกมามันก็แสดงให้เห็นว่าคนท้องถิ่นจะไม่ค่อยเจอเหตุการณ์ดังกล่าว และจากข้อความที่ผมเจอมามันเป็นเพราะว่าคนท้องถิ่นนิยมใช้รถยนต์ส่วนตัวมากกว่า คุณก็เลยไม่เข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นกับผมและก็มาบอกให้ผมเข้าใจว่ามันยังไงก็ถูกกว่าประเทศของผมอยู่ดี ทางฝั่งของชาวมาเลเซียอีกคนก็ให้ความเห็นแต่คุณก็ต้องเข้าใจนะ พวกเขาทำแบบนั้นเพื่อรักษาระดับรายได้ ไม่ได้มีเจตนาที่จะทำให้คุณรู้สึกไม่ปลอดภัย คุณมั่นใจได้เลยว่ามาเลเซียเป็นประเทศที่ปลอดภัยที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้แล้ว ต่างชาติคนถัดมานะครับอันนี้อีกคนหนึ่งนะก็เข้ามาบอกว่า มันดูเป็นความพยายามที่จะเอารัดเอาเปรียบผู้บริโภคมากกว่าแต่ในประเทศไทยผมพบว่ามาตรฐานบริการก็จะดีกว่าด้วยไม่ใช่พยายามจะทำเงินให้มากที่สุดอย่างเดียวแต่พวกเขาแลกกับการบริการที่ดีให้มันสมกับราคาที่ต้องจ่ายแพงขึ้นผมคิดว่าแท็กซี่ในมาเลเซียควรจะมีมาตรฐานและมันดูเหมือนว่าประเทศไทยก็กำลังขยับเข้ามาใกล้คุณเรื่อยๆแล้ว แต่ชาวมาเลเซียก็ยังเข้ามายืนยันว่าราคาแท็กซี่ในประเทศเขานั้นก็ถูกมากๆสำหรับชาวต่างชาติอยู่ดีนะอย่างบางคนก็บอกว่าที่สำคัญคนขับหลายๆคนก็สามารถสื่อสารภาษาอังกฤษกับคุณได้อย่างเข้าใจซึ่งดูเหมือนกับว่ามันจะหลงประเด็นไปแล้วเนี่ยโดยก็บอกว่าแค่นี้มันเป็นราคาเพียงเล็กน้อยที่นักท่องเที่ยวสามารถจ่ายได้อยู่แล้วต่อให้ไม่เปิดมิเตอร์ราคามันก็ยังไม่สูงเกินไปอยู่ดี ฉันไม่เคยเห็นนักท่องเที่ยวมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยนอกจากกระทู้ของคุณ ทางฝั่งของต่างชาติอีกคนนะก็เข้ามาบอกว่า เหมือนกับว่าขนส่งสาธารณะยังไม่ครอบคลุมได้อย่างสะดวกทุกพื้นที่แท็กซี่ก็เลยดูมีสิทธิ์มาต่อรองราคาได้ขนาดนี้ แม้แต่ประเทศไทยเองผมก็พบปัญหา แต่งานบริการส่วนอื่นๆของประเทศไทยทำให้ผมให้อภัยได้จริงๆทั้งไทยกับมาเลเซียควรจะแก้ไขปัญหาแท็กซี่มากๆเลย และเหมือนกับว่าความเห็นของชาวมาเลอีกคนนะก็ เหมือนกับจะมาตอบกับความเห็นนี้และก็พยายามจะบอกว่าไทยก็ดูมีปัญหาเหมือนกันนั่นแหละนะฮะเขาบอกว่าประเทศไทยก็เป็นปัญหาที่หนักกว่าแล้วก็ได้รับการพูดถึงบ่อยกว่านักท่องเที่ยวเข้าไปก็เจอปัญหาแบบนี้ที่ไทยทั้งนั้น เราค่อนข้างมั่นใจว่าการเดินทางในกัวลาลัมเปอร์เนี่ยค่อนข้างสะดวกกว่าแล้วแล้วก็ทั่วถึงแทบทุกพื้นที่โดยเฉพาะถ้าพูดถึงรถไฟฟ้าในตัวเมือง ผมไม่เชื่อกับการที่คุณบอกว่าประเทศไทยจะอยู่ในมาตรฐานที่สูงกว่า ในเมื่อความเป็นจริงตัวเลขของระดับการพัฒนามาเลเซียก็ยังสูงกว่าอย่างชัดเจน มาเลเซียน่ะเป็นประเทศที่ปลอดภัยสำหรับชาวต่างชาติ ถ้าคุณไม่พอใจกับการบริการของแท็กซี่ โปรดลองใช้บริการคันอื่นๆ พวกเขาไม่ได้เป็นแบบนั้นกันทุกคน แต่สารภาพตามตรงนะว่าผมไม่เคยเจอประสบการณ์แบบคุณ แท็กซี่ในมาเลเซียอาจเป็นเพราะว่าคุณเป็นชาวต่างชาติก็เป็นได้ ความเห็นถัดมานะครับก็พูดถึงไทยด้วยบอกว่า แต่ดูด้วยสายตาตอนนี้ ผมมองว่าการพัฒนาของไทยกับมาเลเซีย เริ่มจะไม่เห็นความแตกต่างกันมากแล้วนะ คุณช่วยยกถึงความแตกต่างที่ชัดเจนให้ผมเห็นได้ไหม ผมว่างานบริการที่พูดถึงกันเนี่ยคืองานบริการละ ประเทศไทยมีมาตรฐานที่ดีกว่าจริงๆ แม้ว่าทั้งสองที่จะมีปัญหาเรื่องของแท็กซี่ แต่งานบริการโดยรวมมันส่งผลให้ไทยได้รับความนิยมมากกว่าในด้านของการท่องเที่ยวด้วย และถัดมาจากนั้นนะครับก็มีต่างชาติคนสุดท้ายก็เหมือนกับว่าจะไม่เห็นด้วยที่ชาวมาเลบอกว่าเมืองของเขานั้นปลอดภัยมากๆ โดยคนนี้ก็บอกว่าไม่จริงเลย เหมือนว่ามาเลเซียต้องระมัดระวังความปลอดภัยเป็นพิเศษมากกว่าไทยซะอีก อย่างน้อยๆก็ระวังมากกว่าในกรุงเทพ คุณควรให้คำแนะนำที่เป็นประโยชน์อย่างตรงไปตรงมาด้วย ฉันพบว่าในมาเลเซียนี่ต้องระวังในการออกไปเดินในช่วงเวลากลางคืน มากกว่าตอนอยู่ที่ประเทศไทย และต้องใช้ความพยายามที่จะแต่งชุดให้ดูสุภาพอยู่เสมอ อันที่จริงใน เค แอล พอออกมาเดินในช่วงเวลากลางคืนนี้ก็พอได้นะ แต่ว่ามันก็จะมีความรู้สึกว่าต้องระวังมากกว่าอยู่กรุงเทพซะอีก เพราะดูเป็นเมืองที่บางพื้นที่ก็มีความเปลี่ยว ในบางตรอกซอกซอยก็แทบจะไม่มีรถผ่านกันเลย ฉันเลยมีความรู้สึกว่าต้องระวังมากมากกว่าประเทศไทย ในขณะที่กรุงเทพก็จะพบว่าก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวที่เต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวต่างชาติด้วยกัน ที่เดินผ่านไปผ่านมามันมีบรรยากาศที่คึกคืนและก็ไว้ใจได้มากกว่า จึงทำให้ดูปลอดภัยมากกว่านั่นเอง อันนี้เป็นความรู้สึกเท่านั้น ชาวมาเลอีกคนนะครับก็เข้ามาโต้ฝรั่งว่า อาจเป็นเพราะว่าคุณเข้าใจว่ากรุงเทพนั้นเป็นเมืองท่องเที่ยว คุณก็เลยคิดว่าการเป็นเมืองที่มีชื่อเสียง มันต้องไว้ใจได้มากกว่า มันเป็นเพียงความรู้สึกเท่านั้น แต่ในความเป็นจริง เค แอล ของมาเลเซีย เป็นเมืองที่อาชญากรรมเกิดขึ้นน้อยมากๆเลย ในขณะที่กรุงเทพมีผู้คนมากหน้าหลายตาเข้ามาอย่างมากมาย และมีจำนวนประชากรที่สูงกว่า มันแสดงให้เห็นว่าโอกาสการเกิดในเรื่องของอาชญากรรมก็อาจจะมีสูงกว่าด้วย แต่ขณะเดียวกันนะครับ ต่างชาติก็เข้ามาโต้แย้งกันไปโต้แย้งกันมาก็บอกว่าที่พูดมามันเป็นเรื่องของความรู้สึกไงเขาบอกว่าเขาอุ่นใจนะครับ กับกรุงเทพประเทศไทยมากกว่า ในขณะที่ เค แอล ก็ก็ต้องยอมรับนะว่าถนนรถบนถนนนี้ก็จะน้อยกว่ามากๆแล้วนะครับ ถ้าเป็นในช่วงเวลากลางคืน คือบรรยากาศมันจะต่างจากกรุงเทพเลยที่มันดูไม่หลับไหลอยู่ตลอดนะฮะ ต่างชาติคนนี้ก็เลยมองว่ายังไงก็มั่นใจกับกรุงเทพมากกว่านะ ไม่ว่าคุณจะเอาตัวเลขหรือว่าตัวเลขข้างหลังมันเป็นยังไง มีอัตราการเกิดอาชญากรรมเรื่องความปลอดภัยตัวเลขเป็นยังไง แต่พอมองด้วยตารู้สึกว่ากรุงเทพจะดูไว้ใจได้มากกว่า และสำหรับความเห็นในวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ชาวมาเลเซียเนี่ยก็เหมือนกับว่าเขาก็จะมั่นใจมากๆนะ แต่ถ้าพูดแบบแฟร์ๆนะครับ ก็อย่างที่ความเห็นหนึ่งบอกไว้ว่า ด้วยความที่เขาก็ไม่ค่อยได้ใช้บริการแท็กซี่นะ แล้วคนส่วนใหญ่ก็จะใช้รถยนต์กัน ก็บางทีก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นด้วยนะฮะก็เลยความเห็นออกมาประมาณว่าดีไปหมดทุกอย่าง คือคุณไปเจอที่ไหนมาเนี่ยอะไรประมาณนั้นนะฮะ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ท่านผู้ชมมีความเห็นอย่างไรฮะ มาเลเซียโต้ฝรั่ง หลังถูกพูดถึงว่ามันไม่โอเคเท่าเมืองไทยสำหรับวันนี้ก็ฝากติดตามกันต่อในวิดีโอหน้าด้วยนะครับ ถ้ารอวิดีโอถัดไปไม่ไหวสามารถกดดูในคลิปอื่นๆ ในเรื่องราวอื่นๆได้นะครับ